สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ ปักหน่วยล่างนะคะเทียบชนห้าสูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันฮะ ปักหน่วยล่างนะเทียบชนห้าสูตรนะแอดเลือกมานะเป็นอ่าแบบหกตัวนะฮะสามสูตรนะแล้วก็เป็นแบบเจ็ดตัวนะฮะสองสูตรนะฮะเลือกสถิตินะฮะระยะยาวให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะฮะเรามาดูกันนะฮะสูตรที่หนึ่งนะฮะสถิตินะฮะห้าสิบสองงวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกห้าแปดนะฮะสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะฮะเข้ามานะที่แปด งวดที่ผ่านมาเด่นที่ศูนย์สองสามสี่ห้าหกนะฮะ ออกมาที่สี่สองนะฮะเข้ามานะที่สอง สูตรเราใช้หลักแสนหลักหมื่นหลักพันสองครั้งร้อยบนสิบล่างสองครั้งหน่วยล่างหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สองห้าครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สอง ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะห้าบวกสามเท่ากับแปด แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกห้าเท่ากับสาม สามบวกแปดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกสามเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกสองนะคะเท่ากับเจ็ดนะคะเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสามนะคะเราจะได้หน่วยล่างนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม แล้วนะคะเรามาดูนะคะสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองนะคะสถิตินะคะห้าสิบเอ็ดงวดเริ่มตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์เก้าเด่นหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดเก้านะคะเข้ามานะคะที่เก้า งวดที่ผ่านมานะคะเด่นหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดเก้านะคะ ออกมาที่สี่สองนะคะเข้ามานะคะที่สอง สูตรเราใช้หลักแสนสองครั้งหลักพันร้อยบนสิบบนห้าครั้งสิบล่างหน่วยล่างสามครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้า ห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า เก้าบวกสองนะคะ เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าเราจะได้นะคะหน่วยบนนะคะในสูตรที่สองนะคะหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดเก้า สูตรที่สามนะคะสถิตินะคะห้าสิบงวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์หกเด่นสองสี่ห้าหกแปดศูนย์นะคะเข้ามาที่หก งวดที่ผ่านมาเด่นที่สี่หกเจ็ดแปดศูนย์สองค่ะออกที่สี่สองค่ะเข้ามาที่สอง สูตรเราใช้นะคะหลักหมื่นสิบล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สอง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สอง หน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่หนึ่ง สามบวกสี่เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าเก้าบวกสี่ เท่ากับสามสามบวกหกเท่ากับเก้าเก้าบวกหกเท่ากับห้าห้าบวกสี่เท่ากับเก้าเก้าบวกสี่เท่ากับสามสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่สี่บวกเจ็ดเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่สี่บวกสี่เท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งนะเท่ากับเก้าเก้าบวกสองเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามสามบวกสองเท่ากับห้าห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เราจะได้นะ หน่วยล่างในสูตรที่สามนะคะเก้าหนึ่งสองสามห้าเจ็ด เรามาดูนะคะสูตรที่สี่จะเป็นแบบเจ็ดตัวนะคะระยะยาวนะคะ เดินมาแล้วเจ็ดสิบห้างวดนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดหนึ่งแปดนะคะเด่นสี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเข้ามาที่แปด งวดที่ผ่านมาเด่นที่แปดศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะหกสี่สองนะคะเข้ามานะคะที่สอง สูตรเราใช้นะคะหลักแสนร้อยบน สิบบนห้าครั้ง สิบหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่สอง หน่วยหน้าครั้งที่สองห้าครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่สอง ห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้าห้าบวกเก้าเท่ากับสี่ สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสองเท่ากับสองสองบวกสี่ เท่ากับหกห้าหกบวกสองเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสาม เด่นที่หกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม เสร็จแล้วนะคะเรามาดูสูตรที่ ห้านะคะ เดินเจ็ดสิบสี่งวดนะคะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออกหนึ่งสี่เด่นสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะเข้ามาที่สี่ งวดที่ผ่านมาเด่นที่ศูนย์สองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะออกสี่สองค่ะ เข้ามาที่สอง สูตรเราใช้นะคะหลักแสนสามครั้ง หลักหมื่นสิบบน หน่วยบนสามครั้ง สิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง สิบหน้าครั้งที่สองสองครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่สองและบวกข้างที่สี่ ห้าบวกสามเท่ากับแปด แปดบวกเก้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเท่ากับหก หกบวกแปดเท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสี่ เท่ากับสี่นะคะสี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง เด่นที่สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเรามาทำการเทียบชนนะคะ สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนกันนะคะ เริ่มจากตัวแรกนะคะ เจ็ดนะคะมี สี่สูตรนะคะ เก้า ศูนย์ มีสามสูตรนะคะ หนึ่ง สอง มีสี่สูตรนะคะ สาม มีสามสูตรนะคะ สี่ ห้า ตัวที่ชนกันนะคะ ห้าสูตรนะคะ ก็จะเป็นเก้านะคะ กับหนึ่งนะคะ ส่วนตัวที่ชนสี่สูตรนะคะ ก็จะเป็นนะคะที่ เจ็ดกับสองนะคะ แอดจะเอาแบบนี้เลยนะคะ ก็คือเด่นนะคะ ก็จะให้เด่นนะคะที่เก้ากับหนึ่งนะคะ ส่วนตัวรองนะคะ ก็คือเจ็ดกับสอง สรุปนะคะ หน่วยล่างนะคะ เทียบชนห้าสูตรนะคะ แอดให้ชนเด่นนะคะ ที่เก้ากับหนึ่งนะคะ รองเจ็ดกับสองนะคะ ในงวดประจำวันที่สิบหก มิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เพื่อนๆนะคะ ชอบหน่วยล่างตัวไหนนะคะ ก็ลองเลือกนะคะ วิเคราะห์พิจารณานำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะ แต่ถ้าคิดว่านะคะ สี่ตัวเนี่ยยังเยอะอยู่นะคะ แอดก็เดี๋ยวจะมีนะคะ เป็นอ่าเลขดับลงให้นะคะ สำหรับสมาชิกนะคะ ที่รอเลขดับนะคะ จะรีบทยอยลงให้นะคะ ค่อยเอามาตัดอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ ถ้าใครนะคะ ที่อยากจะได้นะคะ ตัวเลขน้อยตัวนะคะ อยากวัดดวงนะคะ ก็รอเลขดับมาเพื่อใช้ในการตัดสินใจอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ